ย้อนสถานที่พบรัก ซาร่าและวาดิม ก่อนมีพยานรัก น้องเอมิลี่ ออกมายอมรับแล้วว่าตอนนี้กลายเป็นคุณแม่ลูกสองสำหรับซาร่า คาซิงกินี โดยเพิ่งคลอดน้องเอมิลี่ลูกสาวคนเล็กได้2 เดือน พร้อมเผยว่าพ่อของลูกก็คือวาดิมนายแบบหนุ่มหล่อชาวยูเครน แต่ก็แซบต่อเนื่อง เพราะมดดำคชาภาออกมาแฉว่า ฝ่ายชายยังขอตรวจ DNA เพราะช่วงที่ซาร่าตั้งท้องนั้น เป็นช่วงที่ซาร่าคบกับคริสเตียนแฟนเก่า และตอนนี้วาดิมได้กลับประเทศไปแล้ว หากจะแต่งงานกันจริงๆ ทำไมฝ่ายชายถึง unfollow หากย้อนกลับไปช่วงปลายปีที่แล้ว มีภาพจากอินสตาแกรมของเพื่อนๆ พบว่าซาร่า คาซิงกินีและวาดิมอยู่ด้วยกัน อาทิ วันที่ 10 พฤศจิกายน 2562 ไปร่วมงาน pool party ด้วยกัน ตอนถ่ายภาพหมู่ก็ยืนใกล้ชิดกัน ต่อมาวันที่ 29 พฤศจิกายน 2562 มีภาพซาร่าและวาดิมไปออกงานร่วมกัน ฉลองเปิดตัวเทศกาลคริสต์มาสที่โรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่ง กระทั่งซาร่าและวาดิมมีลูกสาวเป็นโซ่ทองคล้องใจ คาดว่าคลอดช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ออกมาเคลียร์ชัดๆทุกประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้สำหรับนางแบบสาวซาร่า คาซิงกินี ที่ได้เปิดเผยเป็นครั้งแรกเรื่องลูกสาววัย2 เดือน น้องเอมิลี่ ที่เกิดกับแฟนหนุ่มนายแบบชาวยูเครน วาดิม พร้อมชี้แจงถึงข่าวเมาส์เรื่องเลิกกันแล้วว่าไม่เป็นความจริง ฝ่ายชายเคยขอเธอแต่งงานแล้ว เป็นการพูดคุยผ่านแชทตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาคม 2562 โดยล่าสุดได้มีการเผยภาพแชทระหว่างซาร่าและวาดิม ซึ่งฝ่ายชายพูดถึงการจัดงานแต่งงาน ซึ่งซาร่าก็บอกว่าอยากชวนเฉพาะเพื่อนๆคนสนิท ส่วนวันจัดงานอยากให้เป็นวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ซึ่งฝ่ายชายก็เห็นด้วย อย่างไรก็ตามเพราะสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ทำให้งานแต่งต้องเลื่อนไปก่อน ส่วนตอนนี้เขากำลังทำงานอยู่ต่างประเทศ ยังไม่มีกำหนดกลับมาเมืองไทย